ไทยは仏教国ですประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ あなたの宗教は何ですかคุณนับถือศาสนาอะไร日本の家庭には仏壇がありますบ้านของคนญี่ปุ่นมีโต๊ะพระ 傘の色はオレンジですผ้าเหลืองสีส้ม タイでは九は縁起の良い数ですเลขเก้าเป็นเลขดีของไทย私はにじゅうさいですผมดิฉันอายุยี่สิบいちバツ何円ですかหนึ่งบาทเท่ากับกี่เยน日本にはごかい来たことがありますเคยไปอยู่ญี่ปุ่นห้าครั้งタクシーはいちメーターさんじゅうごบาทですแท็กซี่มิเตอร์แรกสามสิบห้าบาท私の母はごじゅうさんさいですแม่ของผมดิฉันอายุห้าสิบสามปีこの携帯電話はいちまんバーツしましたมือถือนี้ราคาหนึ่งหมื่นบาท日本の缶ジュースはひゃくにじゅうえんですน้ำกระป๋องของญี่ปุ่นราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเยนバンコクは大きな街ですกรุงเทพเป็นเมืองใหญ่彼は背が高いเขาสูง観光客が多いนักท่องเที่ยวมากโตเกียวมาเดะ何時間かかりますかไปถึงโตเกียวใช้เวลานานเท่าไหร่今何時ですかตอนนี้กี่โมง今午後じゅうじですตอนนี้สี่ทุ่ม午前はちじに国歌が流れますตอนแปดโมงเช้าจะมีเพลงชาติ午後ろくじにも国歌が流れますตอนหกโมงเย็นก็มีเพลงชาติごふんさんじゅうびょうですห้านาทีสามสิบวินาทีさっきご飯を食べましたเมื่อสักครู่กินข้าวแล้วまだ食べてませんยังไม่ได้กินもっとゆっくり話してくださいกรุณาพูดช้าๆกว่านี้いちじかんごに会いましょうอีกหนึ่งชั่วโมงเจอกันใหม่ชินจูกุมาเดะさんじゅっぷんかかりますจากชินจูกุใช้เวลาสามสิบนาทีしばらく東京にいますอยู่ที่โตเกียวพักหนึ่งずっと日本で暮らしますใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นมาโดยตลอด現在学生ですかปัจจุบันเป็นนักเรียนใช่ไหม将来の夢は何ですかความฝันในอนาคตคืออะไร